โอ้ยสวัสดีครับผมนะฮะ แล้วกลับมาพบกับผม NotSid นะฮะ และคุณ ZEN TM แห่ง Rabbit Cat Gaming นะฮะ ขอเสียงนะฮะตอนนี้เขาก็อยู่กับเราด้วยนะฮะ
คน ครับผม
เป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้ผมมาในมาดของ Shadow Blade นะครับ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วฮะ
สสี่ทุ่มฮะ
สี่ทุ่มกว่าๆแล้วนะฮะ พวกมันยังไม่โผล่มากันเลยครับผม
แต่รู้สึกว่าแรลลี่นี่จะพอใช้พอเล่นโอเคอยู่นะครับ
มาเจอผมแย่ง Shadow Blade ครับผม อย่าอย่าลืมอย่าลืมไปโดรูนนะฮะ
ไม่ โอเคครับผมสายรูนอยู่แล้วนะฮะ
แต่แต่วิสเลเยตนี่กากนะครับผมผมดูสถิติเขาแล้วฮะ
คือผมคุณช่วยออกวาดให้ผมหน่อยได้ไหมสักอันครับ
ศูนย์ตายสิบสามเลยทีเดียวออกมาทำไมฮะ
วาดวาดฟ้าครับ
ไม่ใช่สายอินครับผม
โอ้มึงมึงหลายสายอะ <laughs> โอ้โห เสียงเกมมัน
ตอนนี้ผมเป็นอาจิอยู่ฮะ เดี๋ยวพอผมผมได้อันติผมก็จะเป็นสายแทงนะฮะ
อ๋อคุณจะเอาจากแรลลี่เหรอครับ
ต้อง
อะไรวะ
ระวังฮะระวังระวัง
มึงอะไรวะ
เฮ้ยมีบอกไว้ก่อนมีอะไรกูไม่ช่วยด้วย
คือเขาจะสายหนี สายปล่อยให้เพื่อนตายตัวเองครับ มันจะตรงกับเพลงนี้ครับ ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรงนี้
ปล่อยปล่อยหน้ามึงเหรอมันมันเพลงนี้ปล่อย อะไรต่อวะ
วันนี้เธอแค่ปล่อย
โอ้นี่อะไรวะลืมเมีย
พอสักทีอย่าท
เฮ้ยคิดว่าจะร้องเพลงไม่ลืมโอ้โห จริงเลย
มันใช้ไม่ได้อะคุณนะฮะ
เฮ้ยดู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 
ดูอะไร
ดูลูนดูลูน
ยังไม่มากูดูเวลาอยู่
เออเนี่ยมายืนรอเลยเนี่ย
มาโอเคโอเคกูเอาดิวะไปทำไมล่ะ
มาครับมาครับ ผมผมรอตีทิ้งอยู่ครับ
<laughs> ที่เอา กูจำจำจำ เฮ้ย
ตีทิ้ง เก็บทำไมวะ เลือดยังไม่ลดเลย
ลดแล้วไอ้สัตว์ลดไปสิบกว่าๆเฮ้ยมึงมึงเวลสบายใจนะ
โอ้โดนคีบตี
เรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อยฮะ
แทบตาย โอ้ยโดนรถถังยิง และระวังแรลลี่อ่ะ
เดลลี่มันไม่กล้าตันผมหรอกครับ
ระวังแรลลี่ ถ้าจะเล่นต้องเล่นวิวิสเลเยตก่อนเลยนะครับผม
แม่งอยู่อย่างไกลฮะ เฮีย ด่าผมมาฮะ
อะไรครับ
เลลลี่ด่าผมเฮียครับเมื่อกี้เสียง เสียง ไม่ได้ยินฮะ
เฮีย
ฟัง
เฮีย
แบบผมก็บันไซบันไซไม่ได้ บันไซอะไรวะ
ผมนี่ฟูลเวิร์กฟูลเวิร์กอย่างเดียวเลยผม
เฮีย
กะรู้สึกว่าชูชูวิทนี่จะจะเป็น อา ของ Shadow Blade นะฮะ
ทำไมฮะ
มันพูดถึง อา ชูวิท
โอ้ฮะ โอ้เกมนี้ เฮ้ยมึงอะไรวะ
เฮ้ยจะบวกเหรอเอาวะเอาวะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย ไม่กล้าเข้าตีคลิป
โอ้ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นมังกี้นะฮะเลยซ่าไม่ได้ครับผม
เฮ้ย
อุ้ยโดนแล้ว
เฮ้ย
ฟันฟัน
ไม่ปั่นครับ
ฟัน
คุณพูดพุ่งกลับพุ่งกลับไปคิวโอ้อะไรอะ
ฟัน ฟัน
คุณ
วิ่งไปฟัน
ปั่น
เร็วดิ
เขามีแต่คุณอะต้องไปเปิดสโลว์ก่อนแล้วผมค่อยปั่นเนี่ยครับมันอะไรเนี่ย
คุณจะต้องวิ่งไปปั่นก่อนฮะ
ใครสอน
เลือด
ใครสอนครับ
เลือดเหลือเท่ากันแบบวะ ทำไมหลอดมันดูเหมือนเท่าเท่ากัน
เท่าไงว่าสี่ร้อยกับสามร้อยอะ
เฮ้ยดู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 
อ้าวอีกแล้วเหรอ ไม่เคยเครียดเลยนะครับ
อืมอืม มันเอามันเอาไปยังวะ
รูยังไม่ออกอีกอะเฮ้ย
ไม่เกิดวะ อุ้ย
ไม่ทันนะฮะ
ดูครับดูครับดูครับดูความโง่ของพี่นะครับผม
เอาเอาตัวจริงไหมเนี่ย
เอาวะเอาวะตันกูดิ
เอาเอา เฮ้ยแม่ง
ดูความโง่ดูความโง่ของวิทย์นะครับผม
สีเดียว สีเดียวกันเลยครับ เอา
อันไหนตัวปลอมวะ
เฮ้ยคุณเอาตัวจริงมาก่อนคุณเอาตัวจริงมาก่อน
เฮ้ยอันนี้ตัวจริงด้วย
เออเอาตัวจริงมาเลย
เฮ้ยตัวปลอมอยู่นี่ตัวปลอมอยู่นี่
ไม่คุณต้องเอาตัวจริงมาบวกครับมันมันจะไม่รู้มันจะไม่รู้
ไม่ใช่ผมผมผมเอาตัวตัวปลอมไปทดสอบความโง่ของวิทย์นะผม
เฮ้ยผมมีอันตีแล้วเร็วๆครับเอาคุณเอาตัวจริงมาคุณเอาตัวปลอมกลับไปเอาตัวจริงมา
เฮ้ย ผม ได้ผมได้อันติแล้ว ผมพร้อมจะแทงนะผม
อันตีเพราะกูล้วน
รอแรลลี่โผล่มา
ๆครับผม
เอาตัวปลอมไปดูกันนะผม มันอยู่ไหน หายแล้วโดนป้อมตี
ครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่รีบเข้าตตอนนี้โดนแรลลี่นะครับปั่นเลยครับ ปั่นเลยครับ
มันด่าผมอีกแล้วอะฮะ เอาไงดีครับมันด่าผมอีกแล้วฮะ
ผมผมผมได้นะฮะเชื่อเชื่อไหม
เดี๋ยว
ร้อย และผมก็ต้อง เอาชีวิตรอดจากแรลลี่ผู้น่ารัก
ผมคุณ คุณอะไรฮะ โอ้คุณทำอะไรอะคุณ ดูผมนี่ครับตัวอย่าง
มึงจะเดินไปตายได้ไงหลงพากูเดินอ้อมทำไมเนี่ย
คุณจะตามผมมาทำไมล่ะครับ นี่ฮะคุณจะไปไหนรูนเนี่ยรูนมึงไปเอารูนดิวะ
ดูอะไรวะ
รีเจนครับ
กูจะไปเอารองเท้า
เออรีเจนสั่งนกเอาไม่ได้หรอกรูนอะ
อะไร
ไอรีเจน <laughs> สั่งนกรูน <laughs> เฮ้ย
เผลอตีทิ้งเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ถ้าจะเททิ้งอะฮะครับผม คุณไม่ใช้ อี เอ ตัวนี้ฮะผมอยากเห็น อี เอ
ผมไม่มีครับถ้าผมมีผมใช้ไปแล้วว่าผม
โอ้คุณไม่น่ารอดนะฮะ ตีคีบที
วิทย์ครับวิทย์ครับวิทย์ทะเลครับ
คุณพุ่งไปไปเปิดให้ผมหน่อยดีครับ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับแทงก่อนครับ เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นเลยวะ
มันยังไม่โจมตีคุณไงครับเขาต้องรอโจมตีก่อนไม่ใช่เหรอฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
มันตีกู เอาเหรอ
เหมือน
โทษที
เหมือนโนแมดนะฮะ คุณเข้าไปบวกบวกให้หน่อยดิผมจะปั่นแล้วเนี่ยดีล้อเนี่ย
เดี๋ยวครับมันมันอยู่มันอยู่ไกลเกินครับ
อยู่ไกล
อยู่ไกล
เฮ้ย
อยู่ไกลเหรอ
เฮ้ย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  อะไรด่ากูอีก
อะไรวะสวิปเบสได้เฉย
มึงด่ากูอีกแล้ว
ทำไมทำไม
มึงด่ากูเอ้า
ทำไม ลาดแม่งเลย yes
ไม่ฮะไงผมก็ไม่ฆ่าฆ่าแม่อยู่แล้วเมื่อกี้ไม่ถึงอยู่แล้วฮะ
ทำไมวะ
วิ่งช้าครับขาสั้น
เติมเลือด
ผมขาสั้นเกินไปฮะเลยไม่ถึงอยู่แล้วเมื่อกี้ร้ายก็ร้ายไปเถอะครับเมื่อกี้
ออกอะไรต่อดีวะเออโลบ็อก
คุยแต่คนเดียวก็เป็นนะฮะ โอ้ อย่างนี้ผมก็
วิทครับ วิทครับจัดจัดไหมครับโดครับดูดู
เฮ้ย มึงยาวดิ โอ้แม่ง
ดูดูดู
มันมาแล้ว
มันได้มันได้มอเตอร์ไซค์ปันปันปันไม่ช่วยไม่ช่วย
มาดิ ไม่ช่วย
ไต่แม่งเลย มึงหันกลับมาบวกสิครับ แลกไปครับผม
อ้าวทำไมผมได้คิวอ๋อ skill สอง <laughs> โง่ คุณครับมีคนตายมีคน
เดี๋ยวผมจะทำการเก็บวิสเลเยตในป่าใหญ่ฮะ
คุณครับมีคนตายแบบคุณนะครับเจอ skill สองพัน <laughs> skill
วิสเลเยตแห่งแห่งแห่งป่าใหญ่ฮะ
ว่าใหญ่เลยเหรอฮะ
รอรอมานาก่อนนะเอ้าทำไมมันเกิดเร็วจังวะ
มิดบอลนะครับมันเกิดช้าให้ไหนนะครับ อืมอืม ทำอะไรกูไว้ฮะ จำกูได้ไหมอืม
คู่ครับคู่ครับซื้อของอยู่ครับ ใจเย็นครับ
ผมก็ไม่ไม่
นักซิดใจเย็นครับนักซิด
ผมไม่หวังจะไม่หวังจากคุณหรอกครับคุณ
อย่ารีบครับอย่ารีบอย่ารีบ
ZenTM ทีมครับ
เติมเติมเติมมาฮะเอ้าชิบหายนึกว่าตีกู
ตีผมครับคุณไม่ต้องตกใจนะครับ
ถ้าตีกูดิยายายากูหายเลยเลย
โอ้ผมยืนรอตั้งนานตีคุณนี่ผมก็หัวเราะอะหัวเราะออกอะ
เฮ้ยดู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 
แม่งสิบวิอยู่เลยมึง <laughs> รีบเดินไปไหนครับ อืม คุณนี่มีจิตวิญญาณในการเด้วดีจริงๆฮะเดี๋ยวผมสี่สิบพอยไปแย่งคุณแล้วกัน แน่แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
มีหลบมุมวิทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเอาเลยปันปันปัน
ปัดฟอกนะครับ
วิ่ง วิ่งมาปันวิ่งวิ่งมาปัน วิ่งมาปัน
เฮ้ย แรกแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยยังไงนะผมไม่มี skill ช่วย เนี่ยคุณเขาด่าผมอีกแล้วฮะเฮีย ไม่ด่าทุกวันนะ อะไร
เอาอะ
เอาเหรอเอาเหรอ เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วครับ
ถอยครับถอยครับกลับบ้านครับ
ดังนั้นผมก็ต้องไปไปเอารูนครับ
กลับบ้านครับ ดูครับดูครับ
โอ้โห โอ้โหคุณ
รอครับกลับบ้านก่อนครับ
เดี๋ยวคุณมาแล้วคุณปั่นเอ้ยคุณพุ่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะปั่นให้ครับ
เตรียมครับเตรียมครับ
คุณรอนานแล้วครับยืนจะเมื่อยเมื่อย
ตามมาครับตามมาเอาไอแลนดี้ก่อนเลยเนี่ย
รอมันดึงดึงมันกันดึงมัน
เฮ้ยเอาเอาพี่ดีกว่าเดี๋ยวเลยนะ
รอรอกัน
สองแล้ว
เฮ้ยเอาดิ
เข้าเข้าดิเฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อยครับผม มึงผิดผิดเรื่องแล้วมาผิดเรื่องแล้วมาผิดเรื่อง มาผิดเรื่องแล้ว
เฮ้ยกูโดนตันกูโดนตัน
ไปไหน ไปไหน
ของกูตัวนี้
ไหวปะครับโอเคฮะแบ่งมันคนละตัวเรียบร้อยฮะ ไม่ได้ผมคุณไม่รอดอะ
ไม่รอดอะไรครับเลือดเลือดเลือดเหลือเต็มหลอดแล้วผม มันทำอะไรผมไม่ได้เลยฮะ
เพราะอะไรครับขอโทษครับกำเบยโทษโทษ
อยากเติมมานมากเลยครับ คุณเดินเข้าบ้านหน่อยได้ไหมครับผมผมจะโดดตามขึ้นไป เฮ้ยส่งส่งกูก่อนส่งกูก่อน
เอออ่าของมึงก่อนนะ
แบบกูกดรัวเลยนะ กลับกลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้าน
มึงยัง
ส่งกูก่อนส่งกูก่อน
กลับบ้าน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 
ส่งส่งกูก่อน เฮ้ย
โอ้โห
ส่งกูก่อน
ศึกแย่งนก
ไอ้ เฮ้ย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 
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
เฮ้ยเอามาเอามาเอามา ปล่อยปล่อยแม่งเลยกูตีนกู
โอเคอะเกิดจากการเราเล่นนะ เดี๋ยวครับ
เป็นไงล่ะ
สั่งนกอยู่
ปล่อยแม่งเลยกูตีนกู ปล่อยแม่งเลยกูตีนกู เอ้ย
หาครับ กูสั่งนกอยู่อ่าโอเค ผมว่าคลิปนี้ผมได้อารมณ์แล้วครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาครับอุ้ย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 
โดนลุนโดนลุนโดนลุน
โดนโดนตีโดนตี ไอ้โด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 มีไหม มึงเปิดเลยมึงได้ double damage
โอ้โหมันอยู่ในป้อมอะฮะ
เออเข้าไปเลยกลัวอะไร
โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปนะ อ้อมหลังมาเลยครับ
เดี๋ยวกูจะยืนรอตรงนี้แหละ ตรงตรงนี้นะเว้ยตรงนี้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ช่วยกูเลย เออมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
จัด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 ครับ จัดสิครับ
เป็นที่เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ยาขาสั้นไม่ถึงครับ เรียบร้อยเรียบร้อยอ้าว
ของกูบอกแล้ว
ครับเอาไปตอนไหนครับ คุณเอาไปตอนไหนฮะ เมื่อกี้ผมยังอติเลย
โอ้ผม ยิงยิงดาบใส่ทีเดียวมันก็ตายนะครับผม
อย่าบอกว่าคุณ skill สองใส่นะ
ไม่ไม่ต้องทำอะไรมาก
คุณ skill สองใช่ไหมครับ ขอขอเสียงชัด
skill สามครับผมวิทแต่ผมโดด skill สองครับ
ๆโอ้โอ้ยิง
ปล่อยครับปล่อย ซื้อของอยู่ครับไปไม่ได้ฮะ
โอ้โหมันมันง้างยิงอะฮะทำไงดีฮะ
เดี๋ยวผมแก้แค้นให้ฮะอุ้ยมันมันได้กันเวทแล้วอ่ะ
ใครครับ
ตีเข้าไหมเนี่ย
โอ้โหผมนี่สบายใจผมทาเมจกายภาพครับ
เฮ้ยจัดเลยครับจัดไอตัวนี้ก่อนเลยครับเนี่ย
<laughs> มึงหลายรอบแล้ว
อย่าแย่งอย่าแย่งกู
ของตกของตก
เฮ้ย
มัน
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยอย่าบังกู
คุณไปอาบ มึงจะแย่งเหรอ
นี่ครับมานี่ครับ
มึงจะแย่งกูเหรออ๋อมึงจะแย่งรูนผมอะ
มารอครับ รอวิสเล
วิเศษนะฮะ
มาแล้ว ไม่มีมานะ อย่าอย่า
คิวคิว จะคิวได้หรือไม่ฮะ เป็นที่เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย <laughs> อะไรอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
แย่งคนละตัวเว้ย
โอ้โหยืนตีตั้งนาน โอ้โหตอนนี้ เอาชีวิตรอดจากคีปก่อนนะ
สวิวัลฮะสวิวัล ช่วงนี้คือ
กลับบ้านเลยครับกลับกลับบ้านก่อนครับกลับบ้านก่อนครับ
วิ่งเฮ้ยคลิป
ไม่รอดแน่ครับตานี้
โอ้ยไม่ทัน
กลับบ้านก่อนครับไม่รอดนะครับตาตานี้โดนดิ
แข่ง แข่งกูว่า แข่งว่าใครวิ่งเร็วกันแข่งว่า
ระวัง ระวังโดนเป่าหัวนะฮะ
แข่งไหมล่ะใครวิ่งเร็วกัน
เอาเหรอฮะ วินวอล์กเหรอ
เอาดิ
วินวินวอล์กเหรอ
นี่เร่ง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 โอ้โหชนะที่เรียบร้อยครับ
วินวอล์กมาครับผมอ้อมมาแล้วครับ อ้อมมาแล้วครับ เอาครับเข้าเข้าดิ
เข้าอะไรครับจะเข้ายังไงฮะ
ตีตีตีป้อมดีกว่า
อืมโอ้โหไม่ได้แดกครับอะไรครับจะทำอะไร ผิดงานแล้วผิดเรื่องอะ เอาแม่งแค่ โอ้
อย่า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 คิดอย่า
สแมกดาวไปแล้วครับแต่อติไม่ถึงอะ
โอ้ตอนนี้ตัวผมแทงนะครับ
ถึง damage ผมนี่จะเป็น
ดักดัก
ถึงจะนำนะฮะแต่ผมก็สู้เพราะอะไร
จ้า
เป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้ตา
โอ้
กูตาเปลืองมานาโดดใส่มึงเลยนะ
ผิดเรื่องครับผิดเรื่องโอ้ มันยิงผมอะฮะ
ยิงยิงแปะอะไรครับผมไล่นี่อยู่ฮะ
เฮียเห็นไหม คุณได้ยินปะ คุณได้ยินผมปะรีบมันด่าด่าปะ
ได้ยินฮะ
เฮีย เอาไงดีครับมันด่าเราอะฮะ
โอ้โอ้ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วงานนี้วิ่งเหรอ
ลาก่อนเพื่อน แล้ว
ไม่
เฮ้ยมาดิเดี๋ยวไปช่วย มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว อยู่ไหนวะ
มันตามมาไหมวะ
Scaring me right underneath my skin. It's like a paranoid looking over my back. It's like a whirlwind inside of my head. It's like I can't stop.